กรณีมีคลิปเสียงของนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบัวคำอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดระหว่างการประชุมกับทางตัวแทนผู้นำชุมชนและอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนหรือว่าอพปร.ตำบลบัวคำหารือกันในการขอใช้เงินเบี้ยเลี้ยงของอพปร.หักมาคนละ100 บาทจะนำไปใช้เป็นค่าดำเนินการตั้งด่านควบคุมโรคโควิด -19 นะคะเรื่องนี้นำไปสู่การตั้งข้อสังเกตว่าเป็นการกระทำที่โปร่งใสแล้วก็สามารถทำได้หรือไม่ นายวันชัยคงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดบอกว่าได้รับการรายงานเรื่องร้องเรียนกรณีหักเงินเบี้ยเลี้ยงอพปร.อบต.บัวคำมาแล้วตอนนี้สั่งตั้งกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงให้แล้วเสร็จภายใน7 วันแต่ยอมรับค่ะว่า จังหวัดมีคำสั่งให้แต่ละอำเภอไปตั้งด่านป้องกันโควิด -19 จริงโดยให้ใช้งบประมาณของท้องถิ่นแต่ก็เป็นไปได้ว่าในแต่ละพื้นที่อาจจะปรับเปลี่ยนวิธีการใช้เงินงบประมาณ กรณีของอบต.บัวคำก็เป็นการหักเงินเบี้ยเลี้ยงอพปร.คนละ100 บาทรวมเป็นเงิน 16,000 บาทนะคะนำมาซื้ออาหารให้กับเจ้าหน้าที่ที่เข้าเวรตั้งด่านทั้ง 11 จุด แต่ว่าต้องมีการตรวจสอบข้อเท็จจริงอย่างละเอียดว่าเงินที่เก็บไปหักไปนำไปใช้ตรงตามวัตถุประสงค์หรือไม่